บ่ายวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายนิพนธ์ บุญญามณี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม ศูนย์บัญชาการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่า และหมอกควันจังหวัดเชียงใหม่ หน้าห้องปฏิบัติการ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ภายหลังจังหวัดเชียงใหม่ได้ดำเนินการเปิดศูนย์บัญชาการ เพื่อเป็นศูนย์ข้อมูลกลางในการบริหารจัดการไฟป่าหมอกควัน และมลพิษด้านฝุ่นละอองของจังหวัดเชียงใหม่ ในการนี้ นายประจมปรัชกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้มอบหมายให้ นายวรวิทย์ชัยสวัสดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง รวมถึงนายอำเภอทั้ง ยี่สิบห้า อำเภอ เข้ารับมอบนโยบายการปฏิบัติการป้องกัน และแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันจังหวัดเชียงใหม่